ดีครับ ผมนายไกรวิชญ์ ดำแดงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Thipthida Lauypang ค่ะ พวกเรามาจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจค่ะ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอค่ะ เป็นผ้าบัฟค่ะ ผ้าบัฟตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับบุคคลที่ขับรถนานๆ ขับรถบ่อยๆ หรือว่าเดินทางตลอดนะคะ เช่นพวกพี่ไรเดอร์และพวกที่ วิ่งทริปอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะยังเหมาะสำหรับ บุคคลที่เป็นนักวิ่งออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ผ้าตัวนี้นะคะ มันจะมีให้เลือกหลายๆลายตามความชอบได้เลยค่ะ
โดยผ้าตัวนี้นะครับ เป็นผ้ายืด มีลักษณะยืดหยุ่นครับ เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป ระบายอากาศได้ดี ระบายอากาศได้ดีครับ แล้วก็ไม่อับชื้น ทำความสะอาดง่ายครับ แล้วก็ มีความกว้างอยู่ที่ 25 เซนครับ ความยาวอยู่ที่ 49 เซนครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูลักษณะการใช้งานกันนะครับ
ผม เก็บผมดีๆ พอแล้ว กลับด้าน
อย่างนี้เหรอ
เออ นั่นแหละ ทำไมเธอจะเอาอันยากทำไมอ่ะ แล้วก็รูดมาฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ผม เก็บผมดีๆ ไปลงยัง สำหรับราคาของผ้าบัฟนะคะ ผืนแบบนี้ปกติ 1 ผืน 40 บาท 2 ผืน 80 แต่วันนี้จะขายเป็นราคาโปรโมชั่นคือ 1 แถม 1 2 ผืนเอาไปเลย 40 บาท อย่าลืมมาซื้อกันนะคะ บ๊ายบาย